ไฟฟ้าส่องสว่าง บนถนนในบางพื้นที่ยังไม่มีพอเพียง ที่จะประสานกับหน่วยงานราชการ ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์และคณะ ที่ได้รับฟังปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนชาวอำเภอฆ้องชัยในวันนี้กระผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าชาวอำเภอฆ้องชัยจะได้รับความเมตตาและความอนุเคราะห์ในการบำบัดทุกข์บำรุงบำรุงสุขให้พี่น้องประชาชนชาวอำเภอฆ้องชัยในลำดับต่อไปขอขอบพระคุณครับ
ผมขออนุญาตแนะนำท่านหัวหน้าส่วนราชการผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ขออนุญาตแนะนำท่านแรกครับสิบเอกรัชพลคำอ้อปลัดอำเภอหัวหน้ากลุ่มบริหารงานกฎเสริฐเลิศปลัดอำเภอหัวหน้ากลุ่มทะเบียนยพลพลเยี่ยม ท่าน รักษาราชการแทนปศุสัตว์อำเภอฆ้องชัย ท่านพัฒนาการอำเภอฆ้องชัยการเรียนรู้ระดับอำเภอฆ้องชัยนางดวงใจกลิ่นหอม ท่านศาสดีอำเภอฆ้องชัยร้อยโทสุพจน์พิมพ์พนิช เจ้าหน้าที่พละอำเภอฆ้องชัยนายวิทยาแนวพิลาขออนุญาตแนะนำครับ
วันหนึ่งถึงสองครับหัวหน้าบ้านพักเด็กบางขวางครับ ตามด้วยกระทรวงการ ตามด้วยกระทรวงแรงงานครับท่านสุชชัยเกิดประภาครับประจำครับ ท่านวรากรเกียรติรัศมีครับปลัดกระทรวงครับ ท่านอานนท์อารัตนาครับผู้อำนวยการสำนักงานศูนย์พัฒนา ท่านจารุพรแสงจันทราครับ ครับตามด้วยกระทรวงศึกษาธิการจังหวัดกาฬสินธุ์ครับท่านนายกท่านประธานท่านอำเภอท่านท่านในจังหวัดก็รับผิดชอบ
รองผู้ว่าราชการจังหวัดได้กรุณายืนประจำอยู่ทางด้านหน้าก่อนนะครับเรียนเชิญ ทางหัวหน้า
ของเรา ได้ร่วมกันประกาศเจตนารมณ์เทิดทูนสถาบันสำคัญของชาติ เราจะร่วมมือกัน ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด แก้ไขในสิ่งผิด อย่างเต็มกำลังความสามารถ
ที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานเปิดโครงการหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ พอสว จังหวัดกาฬสินธุ์และโครงการจังหวัดกาฬสินธุ์บำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้ประชาชนประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ในวันนี้
ประชาชนชาวอำเภอฆ้องชัยทุกท่านค่ะวันนี้ท่านสุวัฒน์เข็มธนเพชรท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์คนที่ห้าสิบแปดของพวกเรานะคะท่านติดประชุมราชการกับคณะท่านนายอำเภอทั้งสิบแปดอำเภอในวันนี้นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วกิจกรรมพอสวจังหวัดเคลื่อนที่เนี่ยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็มีเจตนาที่จะมาพบปะพี่น้องทุกท่านแต่เนื่องจากท่านติดภารกิจสำคัญในการขับเคลื่อนนโยบายแก้ไขปัญหายาเสพติดซึ่งเป็นนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลในปัจจุบันนี้นะคะจึงมอบหมายดิฉันฐพัชรดาธนีจิรานนท์รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสวและโครงการจังหวัดกาฬสินธุ์บำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้ประชาชนณโรงเรียนโนนเขวาเหล่าใหญ่ราษฎร์ส่งเสริมในวันนี้ค่ะ ต้องขออนุญาตชื่นชมนะคะ การเตรียมงานการต้อนรับของอำเภอฆ้องชัยและส่วนราชการท่านหัวหน้าส่วนราชการรวมถึงผู้แทนทั้งห้าสิบหน่วยงานซึ่งวันนี้เหมือนยกมาทั้งจังหวัดมาเพื่อให้บริการพี่น้องประชาชนนะคะถึงที่หมายนะคะดังนั้น การสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะก็มีการมอบทุนการศึกษาทางพัฒนาชุมชนนะคะแล้วก็ทางประมงมามอบพันธุ์ปลาแล้วก็การมอบเงินสงเคราะห์ต่างๆนะคะถือว่าเป็นการเข้ามาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนชาวอำเภอฆ้องชัยนะคะซึ่งกิจกรรมต่างๆ
คนที่สองนะคะ เด็กชายภัควัฒน์ สี่เด็กชายนนทกรชัยชาติ ห้าเด็กชายคณิศรพานสุวรรณบ้าน
คุณ คณะนะครับจากทางสำนักงานพัฒนาเรียนเชิญครับ มอบแล้วนะครับเรียนเชิญถ่ายรูปร่วมกับท่านประธานในพิธีและท่าน หัวหน้าส่วนราชการของจังหวัด
ตอนนี้เป็นทุนของ ทางพัฒนาสังคมความมั่นคงของมนุษย์นะครับสิบทุนทุนละ สามพัน บาทครับ จะมีทั้งทุนแล้วก็จะเป็นผ้าห่มนะครับ อ่า
หลังจากที่ มอบทุน ครั้ง เสร็จแล้วร่วมถ่ายภาพร่วมกันครับ หลังจากที่ มอบทุนแล้ว
ก็คือกำไรของพี่น้องประชาชนนั่นแหละนะครับอ่าตอนนี้มีท่านใดที่ยังไม่ได้รับถุงยังชีพสองที่ที่ละห้าท่านนะครับก็จะขออนุญาต เรียนเชิญทางหัวหน้าส่วนราชการแถวที่หนึ่งได้ได้เก็บภาพครบแล้วนะครับขออนุญาตให้แถวที่หนึ่งของเราเนี่ยนะครับตั้งแถวทางด้านหลังเป็นตัวยูโค้งไปตั้งแถวรอเลยนะครับด้านหลังครับแถวที่สามเชิญต่อเลยครับแถวที่สามเชิญต่อเลย แถวของท่านด้วยนะครับ อ่า อ่า แถวสามเรียบร้อย อ่าขอบคุณครับภาพที่สองขอเสียงหัวเราะหน่อยอ่า เสียงหัวเราะดังดีจังเลยอ้าวภาพที่สามครับทั้งยิ้มและ อ่าขอบคุณนะครับทั้งสื่อมวลชนด้วยนะครับท่านรองผู้ว่าการจังหวัดแล้วก็
ทั้งโรงเรียนกาฬสินธุ์พิทยาสรรค์แล้วก็โรงเรียนโคกประสิทธิ์นะครับก็
ท่านผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยแพทย์สารวัตร ทุกหมู่บ้านครับในเขตของอำเภอฆ้องชัย
วันนี้เราซี พีอาร์ เบื้องต้นสาธิต
ก็ได้ให้เกียรติมา
เบื้องต้นเราจะต้องตรวจสอบว่า
ครบนะครับต้องขอกราบประทานอภัย
คนไข้ ไม่มีชีพจรไม่หายใจจริงไหมนะครับสติไม่รู้สึกตัวนะครับ
ขออนุญาตแนะนำเพิ่มเติมนะครับพอสวจังหวัดกาฬสินธุ์
เราจะต้องประเมินนะครับประเมินสติคนไข้ด้วยการหนึ่ง
บำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้กับพี่น้อง
นาทีนับหนึ่งถึงสิบวินาทีอ่า
แม่บ้านมหาดไทยจังหวัดกาฬสินธุ์เต็นท์หมายเลขสามสำนักงานจังหวัดกาฬสินธุ์
มีไหมครับ ชีพจรไม่มีอ่า มีไหมครับ
ศึกษาธิการจังหวัดกาฬสินธุ์
อ่า เอาเลยครับหนึ่งและสองและสามและสี่และห้าและหกและเจ็ดและแปดและเก้าและ
เต็นท์หมายเลขสิบเจ็ดสำนักงานสถิติจังหวัดกาฬสินธุ์ เต็นท์หมายเต็นท์หมายเลขยี่สิบสี่สำนักงานขนส่งจังหวัดกาฬสินธุ์
ครับ โรงพยาบาลเมืองโรงเรียนตรงกลางลำคอนะครับตรงเวทแตะนะครับกลางลำคอ
เต็นท์หมายเลขยี่สิบห้าสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดศูนย์โอท็อปจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ
นะครับ นับหนึ่ง
ในส่วนของ จุดบริการ น่าจะเป็นเต็นท์ตรงกลางไหมท่านคุณครูมิ้นครับนี่ตรงกลางนี่ที่เรามองไปจาก
จากอำเภอเมืองนะคะแล้วก็
นาทีถึงสิบนาทีนะครับ เพราะว่าระหว่างนั้นท่านประธานเราเนี่ยจะ
กาฬสินธุ์บำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้กับพี่น้องประชาชนนะคะประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ในวันนี้นะคะ
แล้วก็ของ คือ มีการพัฒนาไปในฝั่งทางด้านทิศตะวันตกนะครับทิศตะวันจิตอาสามูลนิธิที่ มูลนิธิการกุศลนะครับที่ ร่วม
เยี่ยมชมนะคะ ขออนุญาตเรียงลำดับเต็นท์นะคะจากเต็นท์ที่หนึ่งนะคะเป็นเต็นท์ของจิตอาสานะคะก็จะอยู่ทาง ติดกับโดมอเนกประสงค์ของเรานะคะถัดไปจะเป็นชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะเป็นเต็นท์ของหมายเลขสองหมายเลขสี่โรงพยาบาลฆ้องชัยนะคะหมายเลขห้าศาลจังหวัดกาฬสินธุ์หมายเลขหกศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะซึ่ง เต็นท์ของเราจังหวัดกาฬสินธุ์หมายเลขสิบเอ็ดสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะกาฬสินธุ์ หมายเลขสิบแปดสำนักงานคลังจังหวัดกาฬสินธุ์หมายเลขสิบเก้าสำนักงานหมายเลขยี่สิบสองธนาคารออมสินหมายเลขยี่สิบสามธกสสาขาฆ้องชัย ดินเพื่อเกษตรกรรมจังหวัดกาฬสินธุ์และสำนักงานสหกรณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ หมายเลข
จะเป็นการฝึกอาชีพให้นักเรียนด้วยค่ะ เป็นการฝึกอาชีพให้นักเรียนทำ เพื่อสร้างรายได้นะคะ สติปัญญาเช่นกันค่ะ สวัสดีค่ะ สติปัญญาทั้งสามคนเลยค่ะ
สวัสดีค่ะหรือยัง
สวัสดี ก็จะมีกิจกรรมให้นักเรียนได้ทำค่ะ ก็จะมีระบายสี ระบายอันไหน
ทำเสร็จแล้วก็กลับบ้านไปเลยทำเสร็จแล้วเนี่ย
อันนี้ล่ะ
ก็แวะมาที่ซุ้ม สำนักงานจัดหางานนะครับ แล้วก็มีเกมตอบคำถาม มีของรางวัลมากมายนะครับ แล้วก็ประชาสัมพันธ์นะครับให้กับพี่น้องของไทยของเรา
ครับแล้วก็มีน้ำกระเจี๊ยบซึ่งเราก็อบเองเพราะฉะนั้นก็เอ่อชิม
ไม่รู้เลยตอบคำถาม
เราก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆครับ เอาน้ำอะไรดีคะ
อะไรคะ
ค่ะ